สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาแก้ปัญหา Microsoft Word นะครับ หรือว่า Microsoft Office 2013 นะครับ มันเด้งนะครับ หรือว่ามันทำงานช้า เปิดไฟล์ช้า ปิดช้า บันทึกช้า อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหากัน แล้วก็ไปที่ Word 2013 นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Word 2013 ใน Windows 10 นะครับ มันจะเป็นภาษาไทยนะครับ เข้ามาแล้วก็มาที่เปิดเอกสารอื่นๆ จากนั้นมาที่ตัวเลือก แล้วก็มาที่ศูนย์ความเชื่อถือ ก็มานี่ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม มุมมองที่ได้รับการป้องกัน ตัวนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยเข้ามานะครับผม มันจะติ๊กถูกแบบนี้ 3 ช่อง แต่ทีนี้ให้เราติ๊กออกทั้ง 3 ช่องนะครับผม แล้วก็กดตกลง แล้วก็ปิดออก แล้วก็เริ่มใหม่ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Word Excel แล้วก็ PowerPoint เลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ